อืมช่วงนี้เจอแต่เคสแปลกๆนะ อ๋อเชิญครับ เอ่อ คนไข้เป็นอะไรมาครับ คนไข้เป็นอะไรมาครับอ้าวไม่ตอบ
คืออย่างนี้ค่ะคุณหมอสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเลยอะค่ะนั่งเหม่อลอยแบบนี้ทั้งวันเลยเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตอบคุยด้วยก็ไม่ยอมคุยด้วยฉันไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็เลยพามาหาหมอนี่แหละค่ะ
อืม ชีพจรก็ปกติดีนะครับเอ่อแล้วไม่ทราบว่าคนไข้ทำอาชีพอะไรเหรอครับ
ผมเป็นเชฟอยู่ร้านอาหารฝรั่งเศสแถวทองหล่อ
อ้าว ตอบตอบได้แล้วนี่ครับ <laughs> แล้วเงินเดือนเท่าไหร่ครับ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ถามเมียผมดูไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อ สามหมื่นห้าค่ะ
เงินเดือนคุณคุณไม่รู้แต่เมียคุณรู้เนี่ยนะ
<laughs> พอดีว่าฉันเป็นคนเก็บเงินในบ้านนะคะ
อืม งั้นผมขอถามรายละเอียดเพิ่มเติมหน่อยนะครับเอ่อไม่ทราบว่าแฟนคุณมีวันหยุดไหมครับ
อ๋อมีค่ะหยุดสี่วันถ้ารวมลาป่วยอีกก็สองวันรวมไปทั้งหมดมีหกวันค่ะ
เอ่อแล้วช่วงวันหยุดเนี่ยเขาทำกิจกรรมอะไรบ้างครับอย่างเช่นไปช้อปปิ้งหรือว่าไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนบ้างไหมครับ
อืมไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะอยู่บ้านทั้งวันทำงานบ้านตลอดเลยอะค่ะแล้วก็ช่วงวันหยุดก็ทำอาหารให้ฉันทานตลอดเลยอะค่ะ
ที่เขาทำแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเขาอยากทำเองหรือว่า
เป็นเพราะว่าเขารักฉันไงคะใช่ไหมคะที่รัก
อืม
อ่า จากที่หมอวินิจฉัยแล้วเนี่ยหมอคิดว่าหมอพอจะรักษาได้นะครับ แฟนคุณเนี่ยไม่ได้ป่วยหนักเท่าไหร่หรอกครับแต่น่าจะเป็นเพราะขาดวิตามินนะครับเนี่ยที่ช้ำๆอยู่เนี่ยผมรู้เลย <laughs> ผมก็เคยเป็นเป็นบ่อยช่วงที่ขาดวิตามินนะครับเออคือผมมีวิตามินพอดีเลยถ้าผมฉีดให้เนี่ยหายแน่นอนครับสนใจไหมครับ
จริงเหรอคะคุณหมอ
แต่ว่าวิตามินตัวนี้มัน <laughs> จะแพงหน่อยนะครับครั้งละพันห้าร้อยบาท
ถ้ามันทำให้อาการแฟนของฉันดีขึ้นอ่ะฉันก็ยอมจ่ายค่ะ นี่ค่ะคุณหมอ
ครับ เอ่อแต่ว่ารบกวนคุณหันไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอฉีดวิตามินก่อนเดี๋ยวถ้าฉีดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมเรียกครับ
ได้ค่ะ
เอ่อคุณผู้หญิงครับคือผมเพิ่งนึกได้ว่ามันจะมีวิตามินอีกตัวหนึ่งที่มันดีกว่านี้นะครับเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้เองแต่ว่าถ้าฉีดแล้วเนี่ยจะเห็นผลทันตาเลยนะครับดีขึ้นแน่นอนครับแต่ว่ามันจะแพงกว่าอีกสักพันหนึ่งนะครับ
ถ้ามันทำให้แฟนฉันดีขึ้นอ่ะ แพงเท่าไหร่ก็ฉันก็จ่ายได้ค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อครับงั้นรบกวนหันไปก่อนนะครับ ผมขอฉีดก่อน
ค่ะ
อ่าเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> เป็นไงบ้างครับคนไข้
โอ้ดีมากเลยครับหมอโอ้โห รู้สึกว่าโลกเนี้ยสดชื่นทันตากระปี้กระเป๋ามากเลยครับหมอ
เห็นไหมนะครับดีขึ้นเลย
<laughs> หมอรู้ไหมครับงูตกขยะจะฉกอะไร
ชกกระปก
ฉกชื่น ฉกชื่น เหมือนกันนะฉกชื่น
โอ้ สุดยอดมากเลยค่ะคุณหมอ
ใช่ไหมล่ะครับผมบอกแล้วเอ่อถ้างั้นอาการดีขึ้นแล้วเนี่ยเชิญกลับบ้านได้เลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาครับคุณหมอ เออคุณหมอครับ แล้วเรา <coughs> อ่าหมอจะนัดผมอีกทีวันไหนครับเมื่อไหร่
อ๋อก็ สัก เดือนสองเดือนครั้งก็ได้ครับ
สองเดือน มันนานไปครับหมอ นานไป
<laughs> เออเออ เดือนเดือนละครั้งก็ได้ครับ
อืม
อ๋อผมว่าถ้าจะให้สุขภาพแข็งแรงเนี่ยต้องต้องฉีดอาทิตย์ละครั้งครับ
โอเคครับหมอโอเคครับนะอาทิตย์ละครั้งเนาะเราเจอกันอาทิตย์หน้าเจอกันครับหมอโอเคงั้นขอบคุณมากเลยนะครับหมอ
ทางนี้ครับ
อ๋อขอบคุณมากเลยนะครับหมอ
โชคดีนะครับ
ครับขอตัวก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครั้งหน้าเดี๋ยวหมอเตรียมเบียร์ไว้ด้วย
ฮะ
ครั้งหน้าเดี๋ยวหมอเตรียมเบียร์ไว้ด้วย
เนี่ยได้ได้ได้ ผสมโซดาด้วยนะ ผมชอบกินอะไรแปลกๆ